สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องราวดีๆนะครับ เป็นนิทานไทยที่ผมว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยิน เมล็ดพันธุ์ทองคำกับสมบัติแห่งการแบ่งปัน เนื้อหาก็คือมาจากตัวนิทานเลยนะครับ เราจะมาดูกัน เรื่องมันเริ่มที่ชาวนาคนหนึ่ง ชื่อสมชาย อยู่หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนานี่แหละครับ ขยันมากนะ แต่เอ่อชีวิตก็ยังลำบากอยู่ทำนาก็ได้ผลผลิตแบบ พอมีพอกินไปวันๆนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนี่สิครับ จุดเปลี่ยนเลย ตอนกำลังไถนาอยู่ ก็ไปเจอเอ่อเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ สีทองทองๆส่งแสงแวววาว ในใจคงคิดว่าแบบ เฮ้ย นี่มันเมล็ดอะไรทำไมสวยจังเลยแบบนี้ น่าตื่นเต้นนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วเอ่อเป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้ดูว่า เอ๊ะ เรื่องของสมชายกับเมล็ดพันธุ์อันเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความพยายาม การดูแลสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ความหมายจริง ๆ ของคำว่ารวย หรือความมั่งคั่งนี่แหละค่ะ ดูเหมือนมันจะเอ่อลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
ครับ พอสมชายเจอเมล็ดสีทองแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แบบ เอ๊ะ ของแปลกแล้วก็โยนทิ้งไปนะเขากลับตัดสินใจเอามันกลับบ้านมาด้วย ดูแลอย่างดีเลย เอาไปปลูกในกระถางเอ่อหวังว่าจะให้มันงอกงามขึ้นมา
ค่ะ การตัดสินใจเล็กๆ แบบนี้นี่แหละค่ะ ที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มันสะท้อนมุมมองที่น่าสนใจนะคะว่า บางทีโอกาสดีๆ หรือเอ่อศักยภาพบางอย่างเนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองว่าธรรมดามากๆ รอบตัวเรานี่เอง แค่รอการมองเห็น รอการเอาใจใส่ เหมือนเมล็ดพันธุ์นี่แหละค่ะ มันต้องการคนที่เชื่อในคุณค่าข้างในของมัน
ใช่เลยครับ แล้วสมชายก็เชื่อแบบนั้นจริง ๆ เขาไม่ได้แค่ปลูกแล้วก็รดน้ำไปงั้นๆนะครับ แต่เขาดูแลแบบประคบประงมเลย รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็มีพูดคุยกับต้นไม้ด้วยนะ เหมือนเล่าเรื่องให้ฟัง เหมือนเป็นเพื่อนกันเลย คือเขามีความเชื่อข้างในลึกๆว่าแบบเอ่อการเอาใจใส่และความรักนี่แหละ จะทำให้มันเติบโตได้ดี ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังไปหาความรู้เพิ่มอีก ไปอ่านหนังสือ ถามพวกผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ คือตั้งใจจริง ๆ
การทุ่มเทแบบเนี้ยล่ะค่ะ โดยที่ยังไม่เห็นผลทันทีเนี่ย มันคือหัวใจเลยนะของความอดทน เรื่องนี้เขาเน้นหลักการที่ว่าช้าๆ แต่มั่นคงอะค่ะ การดูแลอย่างสม่ำเสมอ เข้าใจมันแม้จะยังไม่เห็นดอกเห็นผลเร็วๆ มันเหมือนเป็นการลงทุนทางใจ ทางเวลาที่จะค่อยๆ สร้างรากฐานให้แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือเป้าหมายอะไรในชีวิตเราก็ตามนะคะ
ครับ และความพยายามของสมชายก็ไม่เสียเปล่าจริง ๆ ต้นไม้จากเมล็ดสีทองนั่นก็ค่อยๆ โตขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่ว่าเอ่อเส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันก็มีอุปสรรค มีบททดสอบเข้ามาเหมือนกัน ในเรื่องเล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่อากาศแย่มากๆเลย เจอทั้งพายุฝนหนักๆ ฟ้าผ่าเปรี้ยงใกล้ๆ หรือบางทีก็แดดร้อนจัดจนเหมือนจะไหม้เลย แต่ว่านะ ต้นไม้ต้นนี้มันก็ยังอยู่ได้ แข็งแรงทนทานกว่าที่คิด
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า resilience หรือความสามารถในการฟื้นตัวกลับมาได้ ความแข็งแกร่งของต้นไม้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือแค่โชคช่วยนะคะ แต่มันเป็นผลโดยตรงเลยจากการดูแลเอาใจใส่รากฐานอย่างดีมาตลอดของสมชาย ประโยคที่บอกว่า เพราะสมชายเอาใจใส่และไม่เคยละทิ้งเนี่ย keyword เลยค่ะ การลงทุนลงแรงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ ทำให้พอเจออะไรแรงๆ จากข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นพายุ หรือความแห้งแล้งก็ยังยืนหยัดอยู่ได้
แล้วในที่สุดการดูแลอย่างดีไม่ท้อถอยของเขานี่แหละครับ ก็ให้ผลตอบแทนที่โอ้โห เกินฝันไปเลย ต้นไม้ที่เฝ้าดูแลมานานเริ่มออกดอกแล้วก็ออกผล แต่ผลที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ผลไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือผลทองคำครับ ผลเป็นทองคำจริง ๆ เลย ลองนึกภาพตามสิครับ ผลไม้สีทองอารามแต่ละลูกนี่มีค่ามากขนาดไหน เปลี่ยนชีวิตชาวนาจนๆคนหนึ่งให้แบบรวยขึ้นมาได้ในพริบตาเดียว ความรู้สึกสมชายตอนนั้นคงแบบโอ้โห ตื่นเต้น ดีใจ พูดไม่ออกเหมือนฝันไปเลยนะครับ
ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย แล้วก็เป็นบททดสอบใจครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ การที่จู่ๆก็ได้ความมั่งคั่งมารวดเร็วแบบนี้ มันวัดใจคนได้ดีมากเลย หลายคนก็อาจจะเออเคลิ้มไปกับโชค แต่สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือท่าทีของสมชายค่ะ เขารู้แหละว่ามันมีค่ามหาศาล แต่เขากลับคิดอย่างรอบคอบ ไม่โลภมากเกินไป เขาไม่ได้มองว่าผลทองคำนี่คือบันไดสู่ความรวยส่วนตัวอย่างเดียว
จริงครับ อันนี้น่าคิดมาก แทนที่จะเก็บผลทองคำไว้ดูคนเดียว หรือรีบเอาไปแลกเป็นเงินเป็นทอง มาซื้อความสุขให้ตัวเอง สมชายกลับเลือกทำอีกอย่าง เขาเริ่มเอาผลทองคำพวกนั้นไปแบ่งปัน เอาไปให้เพื่อนบ้านที่ยังลำบากอยู่ ให้คนแก่ที่ไม่มีใครดูแลในหมู่บ้าน คือเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลย มีฉากหนึ่งที่ผมว่ามันจับใจแล้วก็สะท้อนแก่นเรื่องได้ดีมากๆเลยครับ คือตอนที่มีเด็กคนหนึ่งชื่อน้องต้น เดินมาถามสมชายด้วยความสงสัย ใส ๆ เลยนะ ถามว่าลุงสมชายทำไมลุงไม่เก็บผลทองคำไว้ใช้คนเดียวล่ะครับ มันมีค่ามากเลยนะ เป็นคำถามง่ายๆ แต่ตรงใจใครหลายคนเลยนะผมว่า
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมามาก สะท้อนความคิดพื้นฐานเลย
แล้วคำตอบของสมชายนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจของเรื่องนี้เลย เขาตอบน้องต้นไปว่าแบบ หลานเอ๋ยทองคำจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ผลไม้สีทองหรือเงินทองกองโตหรอกนะ แต่มันอยู่ที่ใจของเราต่างหาก ใจที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขให้คนอื่น แล้วเขาก็พูดต่ออีกประโยคที่ผมว่าคมคายมาก จำไว้นะ สิ่งเล็กๆ ที่เราใส่ใจดูแลด้วยความรัก มันจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ
โอ้โห คำตอบนี้ทรงพลังมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ นะ แต่มันเหมือนการเปลี่ยนนิยามของคำว่าความมั่งคั่งไปเลย จากที่เคยคิดว่าคือการมีของนอกกายเยอะๆ กลายเป็นคุณค่าที่อยู่ข้างในใจเรา คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสุขจากการให้ มันชี้ให้เห็นว่าความรวยที่แท้จริงเนี่ยอาจจะวัดกันที่ผลดีที่เราสร้างให้คนรอบข้างได้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระเป๋า แล้วก็ยังย้ำเรื่องพลังของการกระทำเล็กๆ ที่ทำด้วยใจใส่ใจ เหมือนที่สมชายค่อยๆ ดูแลเมล็ดพันธุ์จนมันให้ผลทองคำนั่นแหละค่ะ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำด้วยใจจริง ๆ มันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้
ครับ แล้วการกระทำของสมชายแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบไปทั่วหมู่บ้านเลย ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะมีคนมองหลายแบบนะครับ บางคนก็ตื่นเต้นยินดีด้วยแหละ แต่ก็มีบ้างที่แอบอิจฉา หรือบางคนก็อาจจะคิดไม่ดี อยากจะมาเอาผลทองคำไปง่าย ๆ อะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือตัวสมชายเองนี่แหละครับ เขาไม่เคยทำตัวเปลี่ยนไปเลย ไม่เคยอวดว่าตัวเองรวย ไม่เคยหวงสมบัติที่ได้มา ยังเป็นสมชายคนเดิมชาวนาที่ถ่อมตัวมีน้ำใจเหมือนเดิม การที่เขายังเป็นตัวของตัวเองได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ก็น่าทึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ การรักษาตัวตนเดิมไว้ได้ ไม่หลึงไปกับสิ่งภายนอกนี่เป็นเรื่องที่เอ่อไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ มันแสดงว่าแก่นข้างในเขาแข็งแรงจริง ๆ ไม่ยึดติด
แล้วสมชายก็ไม่ได้หยุดแค่การให้ผลทองคำเป็นครั้งคราวนะครับ เขามองไปไกลกว่านั้นอีก คือทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ที่ยั่งยืนกับชุมชน เขาเอาความมั่งคั่งที่ได้มาเนี่ยไปสร้างโรงเรียนให้เด็กๆในหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะไม่มีที่เรียนดีๆ แล้วก็ยังไปสร้างศูนย์เรียนรู้การเกษตรอีก เพื่อให้ชาวบ้านคนอื่นๆ ได้มาเรียนรู้ พัฒนาอาชีพตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ของการเปลี่ยนโชคส่วนตัวให้กลายเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของส่วนรวม มันไม่ใช่แค่ให้ปลาเขาไปกินนะคะ แต่เหมือนสอนวิธีตกปลา แล้วก็ช่วยสร้างแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ให้ทุกคนด้วย การกระทำของสมชายมันแสดงวิสัยทัศน์เลยว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการที่ทุกคนในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันทำให้หมู่บ้านที่เคยอาจจะยากจน ก็กลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งตัวเองได้ มีความสุข มีการเรียนรู้ไปด้วยกันจริง ๆ
ครับ ภาพท้ายๆของเรื่องเนี่ยผมว่ามันซึ้งมากเลยนะ มีฉากที่สมชายยืนมองต้นไม้ทองคำที่ตอนนี้มันสูงใหญ่มาก แผ่กิ่งก้านสวยงาม ผลสีทองเต็มต้นเลย เขายืนมองแล้วก็เหมือนคิดในใจ ตกผลึกบทเรียนชีวิตออกมาว่า เออ สิ่งเล็กๆ ที่เราเริ่มดูแลมันด้วยความรัก ความอดทนเนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างได้จริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ชีวิตเราคนเดียว แต่รวมถึงชีวิตคนอื่นด้วย แล้วก็มีอีกภาพที่อบอุ่นมากๆ คือ ภาพเด็กๆ ในหมู่บ้านที่ชอบมารวมตัวกันใต้ร่มเงาต้นไม้ทองคำต้นนี้แหละครับ มาวิ่งเล่นบ้าง มานั่งฟังสมชายเล่าเรื่อง เล่านิทาน ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความอดทน ความขยัน แล้วก็เรื่องการให้การแบ่งปัน กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของหมู่บ้านไปเลยต้นไม้ต้นนี้
ใช่เลยค่ะ จุดนี้เหมือนกันเป็นสรุปตอกย้ำแก่นสารสำคัญที่สุดของเรื่องเลยนะคะว่า สมบัติที่แท้จริงที่มันจะอยู่ได้นานส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นได้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวผลทองคำที่เป็นวัตถุจับต้องได้นะคะ แต่มันคือคุณค่าที่มองไม่เห็นเหล่านี้ต่างหาก คือบทเรียนเรื่องความเพียรการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณของการแบ่งปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มรดกที่แท้จริงที่สมชัยทิ้งไว้ให้หมู่บ้านมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่คือวัฒนธรรมของการให้ การเรียนรู้ที่ทำให้ชุมชนมันเติบโตอย่างยั่งยืนจากข้างในจริง ๆ
ครับ การที่เราได้มาคุยเจาะลึกเรื่องเมล็ดพันธุ์ทองคำกับสมบัติแห่งการแบ่งปันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงพลังของความเพียรพยายามจริง ๆ แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันน่าทึ่งมากของการดูแลสิ่งเล็กๆ ด้วยความรัก แล้วก็แน่นอนคุณค่าของการแบ่งปันที่มันสร้างความหมาย สร้างความสุขที่แท้จริงได้จริง ๆ เหนือกว่าการมีวัตถุเยอะๆอีกนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของสมชายก็อาจจะทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากบทเรียนต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย เรื่องนี้อาจจะชวนให้เราลองมองไปรอบๆตัวเราดูบ้าง ในชีวิตประจำวันในชุมชนที่เราอยู่ แล้วลองถามตัวเองว่า เอ๊ะ มันมีเมล็ดพันธุ์อะไรซ่อนอยู่รอบตัวเราบ้างหรือเปล่า อาจจะเป็นไอเดียเล็กๆ ที่ยังไม่มีใครเห็น ศักยภาพบางอย่างในตัวใครสักคน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ดีๆ ที่มีอยู่ ถ้าสิ่งเหล่านี้ได้รับการรดน้ำพรวนดินด้วยความใส่ใจ ความอดทน แล้วก็มีการแบ่งปันทรัพยากรหรือโอกาสที่เหมาะสมเข้าไป มันจะสามารถเติบโตกลายเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ให้ดอกผลเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ กับส่วนรวมได้เหมือนที่สมชายทำไว้หรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะ ลองเอาแว่นตาแบบนี้ไปมองโลกรอบตัวดูอาจจะเจออะไรดีๆ ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ